ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไป
คุณพ่อคุณว่าเป็นลิเก
ใช่ครับ
ลิเกเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยเหรอ
ให้ครบทุก
ท้องถิ่นที่โลกเลย
โลกกันจะ
อ๋
นะครับ
โยม
อ
จ้า
ก็นั่นแหละครับก็เป็นจุดที่มาแล้วจริงๆแล้วผมร้องเพลงไม่เป็นนะ
ครับ
โยมมากันใหม่ๆจอด
จริงๆไม่เคยร้องเพลงเลยเหรอ
ไม่เคยร้องเพลงคือ
เทียบยังมา
เออ
ก่อนหน้านี้พ่อก็เป็นนักร้องแอดเทวดาเก่า
เสร็จสับเรียบร้
อ๋
อย
นะฮะแอด
จ้า
อ
เทวดาเมื่อก่อนก็
โยมเข้าโบราณสถาน
อุ้ยสมัยอาจารย์แอดเทวดาเนาะ
ใช่นานมาก
คุณพ่อเป็น
โบราณ
แล้ว
นักร้องเก่า
วัตถุกันให้
นักร้องเก่า
โอ้เป็นแนว
ครบ
ได้
ลูกทุ่งหรือไงครับ
ลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่ง
ก็ร้องได้ที่สอง
คราวทุกอย่าง
อ๋อ
อ่า
ไม่ธรรมดา
จะ
แพ้
แล้ว
โยม
แพ้ผู้หญิง
นี่คือ
หรือโยมท่านใด
ทายา ทศิลปิน
<laughs> ครับ
ที่ยังไม่ได้รับปัจจัย
เอาแล้วยังไงต่อครับเอก
ก็มีโอกาสได้เจอกับคุณนัท
จะมารับปัจจัยด้านนี้กัน
เจ้าของเพลงค่ายบ้านไผ่
อ้าว
ได้เลยจะ
นะฮะ
ไปเจอได้ไงกับเสียนัทเนี่ย
โยม
ไปเจอในกองถ่ายนี่แหละครับเป็น
จ้า มาจดชื่อจด
อ๋
งานถ่ายแล้วคราว
นามทำบุญใส่แผ่น
อ
นี้เราก็แต่งเพลงไว้เนาะเราก็
ทองเข้ากับวัดนี้นะโยมนะหรือโยมจะ
เฮ้ยไหนๆพ่อก็อยากมีเพลงให้ลูกเห็นตัวเองร้อง
ประสงค์ จ้า
ครับครับครับ
เพลง
ทำบุญอย่างไรล่ะบอกได้นะโยมนะ
นะครับก็เลย พี่นัทแต่งให้ผมได้ไหม
แสดงว่าน้องเอกก็ตามฝันอยู่
ถ้าโยมจะทำเป็นกิโลกรัม
ก็ตามฝัน
แต่ยังไม่ได้มีโอกาสไว้
ก็กิโลกรัมละ 300
ใช่ครับ
ง่ายรอเวลา
บาทนะโยมพ่อนะ
ไม่ม
แล้วตอนนั้
ี
ทำบุญกับทางวัดนี่แหละ
นแต่งเพลงอะไรครับ
ตอนนั้นแต่งเพลงเหงาที่คิดถึง
เนาะโยมเนาะอีก 2 เดือนจะโยม
แต่งเองด้วย เกิดจากแรงบันดาลใจยังไง
อีก 2 เดือนเราจะหล่อพระกันนะ
นั่งนั่งจิบขวดเดียว
อ๋อบิวเลย
แล้วก็เออ บิ้วเลยแล้วเราก็ตอนแรก
พอจะเกิดให้พี่ฟังได้ไหมว่าเป็นแนวไหน
องค์นี่ที่บอกจะหล่อพระ
ๆอ๋อเป็นแนวอะคูสติกนะฮะ
ที่องค์นี้จะโยมช่างขึ้นมา
จำได้ไหมยังจำเนื้อได้ไหมเอาสักหน่อยดิ
ยังจำได้อยู่นะฮะ
ช่างกำลังขึ้นหุ่นตรงนี้จะโยมอีก2 เดือนนะโยมนะจะหล่อพระจะโยม
ไม่ว่าคืนไหนที่ฉันต้องพบ ความเหงา อยากมีใครสักคนที่พร้อมจะเข้าใจ
จ้า หน้าตัก 108 นิ้วจะโยมอัตราหล่อพระหนึ่งองค์นะด้วยแรงศรัทธาและบารมีของญาติของโยมนี่แหละ
ไม่มีความเหงาเข้ามามากไป ขอแค่ใครสักคน ได้รักกัน
ได้สร้างพระกันนะโยมเนาะคนละ
โอ้ไม่
นะฮะ
เล็ก
ธรรมดา
ก็
คนละ
เนี่ย
เป็นเพลงที่
น้อย
โอ
แต่งเอ้งนะฮะ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมัน
ครับ
บิวอารมณ์จิบไปแล้วละมุน
ก็มากเองนะโยมพ่อโยมแม่เนาะจ้าพระสั่งสมบุญกัน
โอ้ไม่ธรรมดานะคุณมีพรสวรรค์นะเอก
ครับ
เข้าไว้จะโยม
แล้วเอางี้เริ่มมาจากก่
จ้า
อกำเนิดมาเจอเสียนัท
สองคนนะโยม
ครับ
บ้านไผ่มิวสิก
เนาะจะโยม
จุดประกายเพลงแรกที่เริ่มทำงานกันครั้งแรกคืออะไร
มาแล้วโยมก็นั่งรอกันข้างนอกกันสักแป๊บหนึ่งนะโยมนะ
ทำงานกันครั้งแรกเหรอเป็นจริงๆ
เออ
จ้า
ก็เริ่มตั้งแต่เพลงแรกเหงา
หรือโยมจะร่วมเป็น
อ่า
ที่คิดถึงแล้วนะ
เจ้าภาพ
เหงาคิดถึง
ก็มีโอกาสแล้วเพราะว่าเพลงเนี้ย
จะเททอง
เพลง
มัน
หล่อสมเด็จพระพิมพ์
ของตัวเองก่อนเปิดตัว
ใช่
เทวดาหน้าตัก
เลย โอ
ใช่ครับ
108 นิ้
้
ก็มีโอกาสได้ประกอบภาพยนตร์ด้วย
วให้โยมจะทำเป็นกิโลกรัมถ้าตก
เรื่อง
นะฮะ
กิโลกรัมละ
อะไรอ่ะ
ก็
300 บาททองแท่งเล็กนะโยมเนาะ
สองกวนอันธพาล
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นะฮะแต่เป็นหนังที่ว่าเขาน่าจะไปฉายประเทศลาว
ทำเป็นกิโลกรัมใหญ่จะโยมทอง
อ๋อเป็นหนัง
นะครับก็คือถ่ายแล้วก็คือไม่ได้ติดตามอะไรเลย
กิโลกรัม
เล็กๆที่เผยแพร่ต่างประเทศไป
1,000 บาทจะโยมเขียนชื่อใส่แผ่นทองเขียน
ก็ไม่เล็กนะ
เหรอ
ชื่อใส่ทองแท่งได้เลยนะโยมพี่นะ
ในคนวงการบันเทิงนี่ไปเล่นเยอะนะ
โอ้ไม่
จะเขียน
เกี่ยวกับ
ธรรมดา
ชื่อด้านหน้าได้เลยจะ
ดาราตลกนี่ก็ค่อนข้างเยอะ
นี่คือจุดกำเนิดแล้ว
โยม จ้
นี่คือจุด
จุดกำ
า
กำเนิดนะฮะ
เนิดแล้ว แล้วมาเพลงที่สองทำอะไรอ่ะ
มาเพลงที่สองก็ใจร้องไห้
จ้า
ใจ
หรือโยม
ใจร้องไห้
ร้องไห้
จะร่วมเป็นเจ้าภ
ก็คุณนัท
รู้สึกจะเศร้าๆนะเอกนะ
าพ
ก็เศร้าๆมา
หินปูน
ชีวิต
ก่อน
ไทย
มันเศร้าอะไรนักหนาอืม
ใช่ใช่ชีวิตมันเศร้ามันไม่มีคู่
ลูกจะโยม
<laughs> มันไม่มีคู่
อ่ะแล้วไงต่ออ่ะเพลงที่สองก็
นะครับก็
มีนะ
เศร้าอีกครับคุณผู้ชม
เศร้าก็มาทำเพลงที่สามที่สี่เรื่อยๆก็ยังเป็นเพลงแนวธรรมดาแต่จุดเปลี่ยนเลยคือเป็นเพลงคุณใส
จ้า ถ้าโยมจะทำ หลังคาก็ตารางเมตรละ 400 บาทจากปูน 100 บาทนะโยมนะ
แสดงว่าเรามาจากพื้นฐานเพลง basic ก็คือ
หิน
อ่าใช่
เพลงเฮิร์นเศร้าๆ
กิโลละ
เหมือนเขาให้เราประลอง
ก่อน
250 บาท
สนามก่อน
ประลองสนาม
ตารางกิโลละ
<laughs> นะครับ
นะครับคุณผู้ชมแล้วเสร็จแล้ว
250 บาทเหล็กโครงสร้างจากเส้นละ
คุณสายนี่คืออะไรยังไง
คุณสายนี่
300 บาทนะโยมแม่นะหรือโยมจะรถเป็นเจ้าภาพใหญ่จะโยม
จุดที่พีคที่สุดเลยเราได้ คนที่มาร้องด้วยนี่คือไม่ธรรมดา
จากเสาหัวปูนปั้นไปกันนะโยม
นะฮะ
นี่
เนาะ
ได้พี่หน่อยเชิญยิ้มมาร้อง
5,000 บาทจะโยม
นี่ แม่เขามี
นะฮะ
มากันแรกๆ
แม่เด็กดีอ่
ใช่
จะโยม
นะฮะ
า
นะ